อ่าฮ่า ตอนนี้ผมมี Facebook Fanpage แล้วนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ แอมก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม vindictusเซิฟ NA กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ มาวันนี้เราก็มาอยู่กับซีรีส์น้องลีหรือน้อง Lethor ของเรานะฮะ ต่อจาก part ที่แล้วที่เราไปทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะสองดันที่แล้ว เหมือนกลับไปย้อนความหลังยังไงอย่างนั้นแหละนะฮะ โอเคเดี๋ยวหลังจากจบ part นี้นะฮะ part ต่อไปจะมีแต่ Special Boss ทั้งนั้นเลยนะครับผม หมายถึงบอสจริงๆนะฮะ บอสเลยนั่นแหละอืมแล้วทำไมมันให้มาดูลาฮาน ไปด้วยครับ ไปด้วย ไปด้วย มันบังคับให้ลงดูลาฮานใช่ไหมได้ งั้นเราไปด้วย อืมแค่นั้นแหละ อย่าไล่ผมเลยนะ ขอร้อง please เขาจะกดไปเลยไหมเนี่ย ค้างแบบนี้ เย้ มาดูดเขาจนได้ อืม ไม่เป็นไร I like heavy อ้าว เจอคนกิวเดียวกันนะฮะ แต่ผมไม่รู้จักเขาหรอก แน่นอนว่าเขาก็คงไม่รู้จักผมเหมือนกัน <laughs> โอเค รอด นึกว่าจะหลุด ไม่มีแคมป์ใช่ไหม อ้อย อ้อย วันบา วันบา โอ้ย หนักเลย เราไม่มีแคมป์ sorry not camp จ้า ไม่มีแคมป์จ้า ไม่มีแคมป์ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เสียงหายไปเปล่าเนี่ย โอเค เสียงยังอยู่ นึกว่าเสียงหายเมื่อกี้ ตกใจหมดเลย สอง สาม อ้อย ค้าง ไปแล้ว จึ๊บหนึ่ง ไม่เป็นไร การค้างนี้แหละ จึ๊บหนึ่ง โดน โดน เฮ้ย จึ๊บ อืม จึ๊บ ค้างแล้วไงอ่ะ เฮ้ย โอ้ย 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 <laughs> ไอ้ยะ ไม่นะ ลำบากแล้วสิตู เน็ต เน็ต โอ้อ๋ออ๋อ นรก นรก เออฉันขยับไม่ได้ โอเค ขยับได้แล้วมั้ง เน็ตขึ้นนิดนึงแล้ว ซะที่ไหนแล้ว เน็ตจ๋า ไม่ไหวนะลูก ถ้าเน็ตแบบนี้ โอ้โห
고마워.
กลับมายังลูก น่าจะกลับมาแล้วแหละ มาเลย โนเบล โนเบล อย่าเพิ่งนอน ตื่นมาก่อนลูก เออเออ เน็ตเริ่มมาแล้ว เน็ตเริ่มดีแล้ว เน็ตเริ่มดีแล้ว โอ้ย โอ้ เดี๋ยวสิ เดี๋ยว มันเตะไม่ออก ไอ้แค่ดู โอ้โห จะพยายามแล้วกันนะฮะ จะพยายามเล่น โอ้ย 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 ถ้าพากระเบื้องไป โดนไหมก็ไม่รู้ บางครั้งมันก็แหลกบ้าง ไม่แหลกบ้าง ไม่เข้าใจอารมณ์มัน ไม่เป็นไร ขอแค่ ขอแค่ซื้อหน้าอยู่ด้วยกันก็พอ อืม จึ๊บ อืม เป็นไง ดึงไหม ดึงไหม เฮ้ย ดึง ดึง เกือบ ชึบ ชึบ เหนื่อย เหนื่อยลูก เหนื่อย เอา stamina ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ก่อน เอา stamina ขึ้นมาก่อนลูก อืม มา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 ถ้า landing super hero เป็นไง landing เสร็จ landing เสร็จ buff หน่อย buff หน่อย buff stamina หน่อย เผื่อฟื้นไม่ทัน อ้าว หลับไปแล้ว หลับไปแล้ว โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 อุ๊บ เกือบ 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 ตื่นมาก่อนลูก ตื่นมาก่อน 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 เดี๋ยวนี้ โอเค ชุบ ได้ฉายาซุป ซุป ซุปอะไรล่ะ ชุบ โอเค ตอนนี้น่าจะนิ่งแล้วแหละ ตอนนี้น่าจะนิ่งแล้วแหละ นะ อือ ใช่ไหมลูก น่าจะนิ่งแล้วแหละ โอ้ย ไลฟ์แฟร์ เมิร์ก กดเมิร์กก่อน หนึ่ง โอ้โห <laughs> ยู ยูอย่าพิมพ์เลย ยูอยู่เฉยๆอะไรดีแล้ว ยูอยู่เฉยๆแหละ โอ้ย <laughs> ตอนนี้พูดอะไรไม่ออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวชุบก่อนลูกชุบอ้า <laughs> กดชุบไม่ออกดีจริง เบสมีเมอร์มา ไกลแล้ว สู้ สู้จนสุดหัวใจมาเลยอืมรวมบัตรยงชุนตอนนี้แหละได้ใช้แน่นอน เฟรมอมตะไม่มีผลไม่มีผมแต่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 เฟรมอมตะเราหมดแล้วนะเออชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มาเลย กวาดหนึ่ง กวาดสอง กวาดสามทาแดงเรารับได้ไงวะ อืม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 ไปเยี่ยงไปสอง ตอนนี้เหลือฟิวน่าตัวเดียวเท่านั้นนะฮะที่เป็น damage หลักของเรา เฮ้ยดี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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อือรัวแลนดิ้งทันซูเปอร์ฮีโร่ไป อืม มามา มาเลยมาเลย อือ โอ้ยโอ้ยจกไม่ออกจกไม่ออกค้าง <laughs> นรก นรกจริงๆ นรกทั้งตี้ นรกทั้งตี้ โอเค ไม่เป็นไรฮะก็ เคยสัมผัสมาแล้วนะฮะ งานนี้เคยสัมผัสมาแล้วแหละ <laughs> เออ อ่ะจับให้เลยแล้วกันอัด อ่ะอ่ะ ขอบคุณครับ จับไม่ได้ครับจับไม่ได้ครับ ไม่ได้นะ ยูจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ท่าแดงปะท่าแดงท่าแดงท่าแดง ใช่แดงหนีเลยหนีเลย หนีเลย หนีเลย ยูนอนไปก่อนนะพวกยูนอนไปก่อนนะ อย่าเพิ่งชุบนะยูนะ โอ้โห และก็เพิ่งมาวางฮิวสุดยอดมากลูก อาจ๊ะ เป็นไงลูกเป็นไงลูก เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเค ชุบไปลูกชุบไป มันไปแล้วมานี่มานี่ มาข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เจ้าเอง อ้าว stun stun landing ท่าซูเปอร์ฮีโร่โอ้ไม่ใช่ท่าผักกระเบื้องเสร็จแล้วก็ตามด้วยซุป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 ไม่ออก ซุปไม่ออก รู้สึกว่าโดนขัด โดนขัด อืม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  มาเลย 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 นั่นแหละ อีกสองหลอดนิดๆอีกสองหลอดนิดๆมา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  landing ท่าซูเปอร์ฮีโร่ลงไป มา มาเลย โอ้โห โอ้โห อือหือ มาสิครับ มาสิครับ มาเลย มาเลย อยากร่วมหมัดยงชุนอยู่นะ แต่ไม่มีจังหวะ ไม่เป็นไร เก็บไว้ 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 มา มาใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว สวยครับผม ใครใช้ ulti ไม่รู้แหละ อ๋อ ฟิโอน่า สวยสวยสวยอ้าว แบบนี้เราก็ร่วมหมัดยงชุนสิครับผม อืมอืมอืมไปรัวไป เดี๋ยวมันก็ตาย เดี๋ยวมันก็ตาย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เออ เออ เอาสิ ใครใช้ ulti อ๋อ เย้ เอ้ย อ้าวมีแสงอีก แสงช่วงนี้ออกบ่อยมาก โอ้โห เยอะซะด้วย โอ้โห เวทรายวันเสร็จ ซะด้วย ลำบากยากเข็น <laughs> เป็นการลงบอสที่คนลำบากเลย เอาเถอะ ถือว่าเป็น quest แล้วกัน เพราะมันก็ให้ลงอีกรอบนึงนะ ตอนแรกก็ไม่นึกหรอกนะฮะว่าเราจะเจอหนักขนาดนี้ ต่อไปหลังจากนี้นี่แหละนะฮะ นรกทั้งเป็น ปวดหัวเลย เดี๋ยวเอาเป็นว่าไปบอสทีละตัวแล้วกัน เพราะผมเชื่อว่ามันน่าจะใช้เวลานานอยู่หรอกนะฮะ <laughs> ถ้าเจอแบบนี้เข้าไปอีกสักรอบนึงนี่คือแบบ พูดไม่ออกแน่นอน <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาไฟบอสกับแอดไซนะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่ผมค่อนข้างที่จะปวดหัวกับมันแบบขั้นรุนแรงเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ